โดยทางท่านวิทยากรที่เราได้ ท่านให้เกียรติมาเป็นวิทยากรวันนี้นะคะ มาจากทางท่านอำเภอเมืองนครนะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลโรคชินราช แล้วก็ทางมหาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ซึ่งจะได้มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ แล้วเราอสมทุกคนก็จะได้มีความรู้ในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือนะคะ ในการที่จะทำยังไงถึงจะทำให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ตำบลไผ่ชุมชนเราเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้รับความรู้ด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ทางที่ประชุมก็จะพร้อมแล้วนะคะ ใน พิธีขั้นต่อไปนะคะจะเป็นพิธีเปิดการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของการ ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะของเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะนายอัครโชคสุวรรณทองนะคะ ซึ่งท่านเป็นนายอำเภอเมืองที่ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ได้ไม่นานนี้เองนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เราก็จะได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ในโอกาสต่อไปนะคะ ที่เราที่นอสมทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับนอสมนี้ด้วย ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ นายรังสรรค์อ่วมแจ้งนะคะ ประธานเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลไผ่ชุมพลนะคะ เป็นผู้กล่าวรายงานและขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภออัครโชคสุวรรณทองนะคะ ท่านนายอำเภอเมืองพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียน นายอัครโชคสุวรรณทอง นายอำเภอเมืองพิษณุโลก ประธานในพิธี กับผมนายรังสรรค์ อ่วมแจ้ง ประธานเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลหัวชุมพล ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่แกนนำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุข ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติดตำบลไพรชุมพล สานฝันเพื่อวันใหม่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญ และเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เพราะยาเสพติดสร้างปัญหาสังคม ทำลายทุกระบบ กระทบทุกวงการ ทั้งระบบเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ โดยมีการบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วน เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นไปอย่างครบวงจร ส่วนด้านสาธารณสุขนั้นผู้ ผู้เสพติดถือว่าเป็นผู้ป่วย เป็นผู้ที่หลงผิดได้รับโอกาสให้การกลับตัวเป็นคนดี ต้องมีการนำเข้าสู่กระบวนการรักษาบำบัดแทนการนำไปดำเนินคดี ในการขับเคลื่อนงานด้านยาเสพติดในชุมชนจำเป็นต้องมีอสม เข้ามาเป็นเข้ามามีบทบาทในการติดตามช่วยเหลือด้านงานยาเสพติด และผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด เน้นการช่วยเหลือในด้านสุขภาพ ภายหลังการหยุดใช้ยาเสพติด โดยใช้แนวอสมบัดดี้ กำหนดให้อสมหนึ่งคน ทำหน้าที่เสมือนเป็นคู่หู ดูแลผู้ผ่านการบำบัด ที่ตนเองรู้จัก และได้เข้าถึงหนึ่งคน ในลักษณะลักษณะเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ที่คอยช่วยเหลือ คอยดูแล สอดส่องและส่งเสริมให้เป็นอยู่ของผู้ผ่านการบำบัดเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูกลับไปยุ่งกับยาเสพติดอีก ซึ่งเป็นหัวใจของงานสาธารณสุขในระดับชุมชน ดังนั้น อสมเป็นแกนนำชุมชนจึงมีความจำเป็น ต้องมีความรู้การควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด พิษภัยของยาเสพติด และแนวทางการบูรณาการการทำงานของภาคีเครือข่าย ในการสร้างพื้นที่ปลอดภัยของตำบลไพรชุมพล เพื่อให้ประชาชนคนไพรชุมพลทุกกลุ่มวัยไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลไพรชุมพลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเครือข่ายภาคประชาชนสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด เสริมสร้างชุมชนสุขภาวะ มูลนิธิศูนย์วิชาการสารเสพติด มสวส สำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลัก สำนักหนึ่ง สสส และได้รับความอนุเคราะห์จากนายอรัญญกิจ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรรถพลรอดแก้ว คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และคุณสุภาทองคม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลพุทธชินราชมาเป็นวิทยากรในการอบรมให้ความรู้ในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการอบรม พัฒนาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่แกนนำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุข ภายใต้โครงการชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดตำบลพายชุมพลสานฝันเพื่อวันใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่าน ประธาน เครือข่าย การประธานเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตำบลไพชุมพลท่าน อดีตกำนันตำบลไพชุมพลท่านรังสรรค์ดวงแจ้ง ท่านนายก เทศมนตรีตำบลไพชุมพลท่าน เลขาท่านอลงกรณ์ท่านรองนายก ท่านกำนัน ท่านวิทยากรนะครับ ทั้งในส่วนของสาธารณสุขโรงพยาบาลพุทธแล้วก็ มหาวิทยาลัย ราชภัฏ พิบูลสงคราม ก็ สมาชิกอสม นะครับ ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา เป็นประธานเปิด โครงการ เปิดการอบรมพัฒนาความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แก่แกนนำชุมชนและก็อาสาสมัคร สาธารณสุข ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดของตำบลไผ่ชุมพลสานฝัน เพื่อวันใหม่ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะครับ โครงการนี้นะครับผ่านไปยังประธานเครือข่ายแล้วก็สมาชิก นะครับที่ได้ตระหนักแล้วก็เล็งความสำคัญของ การมิติของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อที่ที่จะมา อบรมนะครับติดอาวุธทางปัญญา เพราะปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหาที่ ซับซ้อน หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ถ้าไม่รับความร่วมมือ นะเพราะฉะนั้นต้องเป็นการบูรณาการของทุกภาคส่วน ในส่วนของ นะครับ ในส่วนของ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในส่วนของชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนสำคัญมากๆ และก็โดยเฉพาะพี่น้องอสมเนี่ยก่อนที่จะไปพูดลงรายละเอียดนั้นก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการขึ้นค่าตอบแทน นะครับ อของพี่น้องอสมนะครับ ซึ่ง พี่น้องอสมเนี่ย ขึ้นค่าตอบแทนเนี่ยไม่มีไม่มีความกดดันเลย แล้วก็ไม่มีการเมืองแล้วก็ไม่มีทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันเลย นะครับเพราะว่าพี่น้องอสมเราเนี่ย เป็นกลไกสำคัญ นะครับ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และก็เป็นที่รู้จักของ ทั่วโลก นะฮะโดยเฉพาะ ยู เอ็น ในเรื่องของ การป้องกันแก้ไขการแพร่ระบาด นะครับโรคโควิด นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับความชื่นชม นะครับซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะโควิดซึ่งพี่น้องอสมนี่ทำมานะครับตั้งแต่ที่ยังไม่มีค่าตอบแทน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จงภูมิใจ ในศักดิ์และก็ศรีนะครับที่เราทำดูแลพี่น้องประชาชน นะครับ ทุกครัวเรือนนะครับในกระบวนการ ได้ภารกิจที่รับมอบหมาย ถือว่าพี่น้องอสมบางท่านเนี่ยก็ในขณะเดียวกันก็สวมหมวกอีกใบหนึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ นะครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นผู้นำท้องถิ่นท้องที่ยกมือครับที่เป็นอสม นะครับ ได้ค่าตอบแทนอสมแล้วยังได้ค่าตอบแทนทางท้องที่ท้องถิ่นด้วย นะครับสามเขาเรียกว่าถ้าเป็นบล็อกเด้งกับสองเด้งใช่ไหม เนี่ยใช่ไหมเพราะนั้นต้องทำ ยิ่งที่มาจากฝ่ายปกครองเนี่ย นะครับท้องถิ่นด้วยเนี่ยสวมหมวกอสมด้วยผม ผมเชื่อว่าท่านมีจิตวิญญาณ ในการที่จะ อุทิศตนเสียสละ นะครับที่จะทำงานให้กับส่วนรวม เป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นปัญหายาเสพติดเนี่ย เรียนกับพี่น้องอสมว่า มิติของท่านเนี่ย นะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านอยู่ในมิติของการบำบัด นะครับมีภารกิจในเรื่องของการบำบัดส่วนฝ่ายปกครองนั้นในเรื่องของการป้องกันปราบปราม ตำรวจ นะครับปราบปราม แล้วก็ ขณะนี้ประเทศภายใต้การนำของท่านประยุทธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ได้มอบหมายกระทรวงมหาดไทย ตั้งศูนย์ฟื้นฟู ให้กรมการปกครองรับผิดชอบในการตั้งศูนย์ฟื้นฟู ช่วย เขาเรียกว่าโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติด นะครับ แล้วก็ ให้ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ดำเนินการ นะครับโครงการช่วยเหลือ นะครับผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยผ่านศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ฟื้นฟู สมัยก่อนก็เรียกค่ายบำบัดเนี่ยแหละศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ให้ อำเภอมีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ยอย่างน้อยอำเภอละหนึ่งแห่ง ที่จะรองรับ กลุ่มเป้าหมายที่จะเข้า นะฮะอบรมสิบห้าวัน นะครับ สิบห้าวัน และ จังหวัดพิษณุโลกได้มายี่สิบรุ่น แต่ในล็อตแรกเนี่ยนะครับอำเภอเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ปักหมุด อบรม เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ศูนย์นี้อยู่ที่ตำบลท่าทอง นะครับ อยู่ที่วัด สว่างอารมณ์ แล้วก็วิทยากรก็คือทีมสาธารณสุข ครูพี่เลี้ยงก็ค่าย กองพัน ทหาร ที่สี่นะเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็เป็นครูฝึกเป็นวิทยากร เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็อยากจะ เรียนกับพี่น้องอสม ช่วย นะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยจะต้องหาคนเข้ารุ่นละห้าสิบ และทั่วประเทศทุกอำเภอจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้น ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจะต้องกระชับพื้นที่และได้อสมด้วย สิ่งที่จะให้ท่านช่วยก็คือแจ้งเบาะแสชี้พิกัด นะครับที่จะเอา นะครับในเรื่องของผู้ ติดยาเสพติดผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดในส่วนของผู้เสพเนี่ยเอาเข้าไป บำบัด นะครับโดยปกติเนี่ย ถ้าเรา จับ นะฮะตรวจปัสสาวะแล้วก็พบแล้วก็ เสร็จแล้วเราจะส่งให้กับโรงพยาบาลแต่ว่าอยู่ที่เจ้าตัว นะครับว่าจะสมัครใจ นะครับ ถ้าไม่สมัครใจเนี่ยมันก็จะมีสองประเภทสมัครใจกับบังคับ นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวปอรันก็จะมาพูดกับพวกเราเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย โรงพยาบาลเขาก็มี ในเรื่องของการบำบัดอยู่แล้ว แต่ว่า กลุ่มเป้าหมายเนี้ย ไปรายงานตัวครั้งแรกไม่ครบ นะฮะระยะเวลาเกณฑ์ที่ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด นะครับ จะต้อง คร ทั้งทั้งสี่ครั้ง นะครับถ้านับระยะเวลาก็ ผมคุยกับคุณหมอ ท่านสาธารณสุขอำเภอก็น่าจะอยู่ในห้วงหกเดือน แต่ว่าโครงการนี้แค่สิบห้าวัน เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องทำอะไรท่านชี้เป้า นะชี้เป้าว่าในหมู่บ้านของท่านถ้าท่านอยากให้ปรับสถานะใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาส ในการปรับสถานะหมู่บ้าน จากที่เป็นหมู่บ้านสีแดง หมู่บ้านสีเหลืองหมู่บ้านสีเขียว ให้เป็นสถานะหมู่บ้านสีขาวและผมก็จะประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ถ้าหากมียาเสพติดท่านจะต้องรับผิดชอบ เพราะท่านได้ค่าตอบแทนทั้งเป็นอสมทั้งเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะฮะแล้วงานอย่างนี้เป็นงานที่ปัญหา ระดับชาติก็ต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้น จะต้องฝากความหวังไว้กับอสม แจ้งเบาะแสให้กับปลัดอลัน นะครับเพื่อจะเอากลุ่มบุคคลนี้เข้าไปรับการบำบัด ตามวัตถุประสงค์ของโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติด นะครับ และเสร็จแล้วเนี่ย เมื่ออบรมเสร็จแล้วเนี่ย ท่านสมชาย ท่านในฐานะผู้อำนวยการสปส ระดับท้องถิ่น ท่านก็มีโครงสร้างรองรับ เพราะฉะนั้น อบรมเสร็จวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมจะส่งรายชื่อตำบล ที่มีกลุ่มเนี้ยเข้ารับการอบรมเนี่ยต่อให้กับ ท่านสมชายเนี่ยจะต้อง ไป ช่วยเหลือ หนึ่งติดตาม สองให้การช่วยเหลือ ติดตามไปดูซิ ถามสุขดิบไปอบรมแล้วจะไม่กลับมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ส่งเสริมอาชีพ อันนี้เป็นภารกิจอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นที่จะรับไม้ต่อโดยที่ในอำเภอไม่ต้อง ให้ตั้งเพื่อที่จะรองรับในการฝึกอบรม ให้ท่านรับไม้ต่อจากอำเภอ อำเภอจะเป็นคนหา แต่ จะหาคนที่ติดยาหรือเสพหรือเกี่ยวข้องเนี่ย ได้อยู่ที่ตัว ท่าน ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านตำบล เพราะฉะนั้น ใช้โอกาสตรงนี้นะครับอยากจะให้ลูกหลานนะครับที่ติดยาเสพติดแล้วเข้าไปรับการ เพราะว่ามันจะมีกระบวนการ พออบรมสิบห้าวันแล้วเนี่ย บางท่านเนี่ย มีแบ็คลิสต์ติดอยู่ในบัญชีรายชื่อของโรงพยาบาล เนื่องจากว่าเข้ารับ นะฮะการบำบัดไม่ครบ process ไม่ครบ สี่ครั้ง ครั้งที่หนึ่งรายงานตัวแล้ว ผู้เสพหรือผู้ป่วยเพื่อหลีกเลี่ยง ไม่ถูกดำเนินคดี พอครั้งที่สองหนีเลยไม่เข้าไป ตามที่คุณหมอนัด นะครับ ครั้งที่ส องบางคนเข้าครั้งที่สอง อ้าวครั้งที่สามกลับไปเสพอีกไม่เข้า ก็ไม่ครบไม่ครบก็ติดแบ็คลิสต์อยู่เพราะนั้นใช้โอกาสเวทีตรงนี้ไปเข้าค่ายนี้ซะ จะได้ ทางฝ่ายความมั่นคงก็จะได้ประสานกับทางสาธารณสุข นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ อำเภอเมืองเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ นะฮะอบรมไปแล้วหนึ่งรุ่นเปิดเมื่อวันที่เจ็ด นะครับมีนาคมที่ผ่านมา จะจบหลักสูตรในวันที่ยี่สิบ เอ็ด นะครับเสร็จแล้วก็จะส่งรายชื่อ ไปให้ท้องถิ่นทุกแห่ง นะฮะที่มีผู้ ป่วย นะครับและจะให้ท้องถิ่นติดตามแล้วก็จะมาประชุม ในศูนย์ยาเสพติดที่อำเภอแล้วก็จังหวัด รายงาน นะครับ ว่าท่านติดตามและท่านได้ช่วยเหลืออะไรส่งเสริมอาชีพให้เขามีงานทำหรือว่าสนับสนุนให้เขาเข้ารับการอบรมหลักสูตรเพื่อที่จะพัฒนาทักษะฝีมือ นะครับให้เขาได้มีความรู้ แล้วก็ได้งานทำผมยกตัวอย่าง ในห้าสิบท่านเนี่ยที่เข้ารับการอบรมขณะนี้ เป็นพนักงานนะครับ เทศบาลหัวรอเนี่ยยิ้มแยกกับท่านนายกหัวรอ นะฮะผมก็บอกว่า ไปตรวจปัสสาวะมีชี้เป้าแล้วต้องสิบคนเนี่ย ขยะ นะฮะเก็บขยะ เอาไปเข้าอบรมหมดพอเสร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งกลับให้นายกโจแต่ห้าม ต้องให้เขาทำงานต่อถือว่าเขาไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและให้นายกโจเนี่ยติดตามที่ว่า มันยังมีกลับมาเกี่ยวข้องอีกไหม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าศูนย์ หัวรอก็ต้องรับไว้ต่ออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เป็นโอกาสแล้วครับพี่น้องอสม เพื่อศักดิ์และสี นะครับของหมู่บ้านนอกเหนือจากที่ท่านทำหน้าที่ตามภารกิจ นะครับ ที่ได้รับมอบหมายแล้วเนี่ยปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องสำคัญ อยากจะให้มีท่านได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญนอกเหนือจาก มิติที่กระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบท่านจะต้องแจ้งเบาะแส นะครับ นะครับ อาจจะเป็นลูกหลานก็ต้องตัดใจ ก็ต้อง นะฮะผมจะเน้นย้ำกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านของผม ในวันประชุมประจำเดือน และ มี ผู้นำท้องที่มีลูกหลานเกี่ยวข้อง ข่าวรั่ว ผมก็จะให้รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นคราวนี้ผมเอาจริงเนื่องจากว่ามันมีกลไก มาเติมเต็มช่วยก็คือเนี่ยศูนย์ ฟื้นฟู เขาเรียกว่าศูนย์ค่ายเดิมศูนย์บำบัดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม ซึ่งอำเภอมีหนึ่งแห่งท้ ท้องถิ่นก็มี นะครับแต่ท้องถิ่นรับภาระในเรื่องของการสนับสนุน นะครับรับไม้ต่อไปดูแลไปติดตาม นะฮะ ไปให้การช่วยเหลือ ที่ปลายทางเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะฝากพี่น้องอสมว่าช่วยชี้เบาะแสช่วยชี้พิกัดนะครับคนในหมู่บ้านที่ยังเสพ ยังเกี่ยวข้อง นะครับผมจะมีชุด ผมไม่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปจับผมจะมีชุดของท่านปลัดอรัญ แล้วก็ทีม ตำรวจบูรณาการทหารนี่แหละจะไป รับแล้วก็ส่ง นะครับให้โอกาสเขาท่านไปดูฮะจากกระเซาะกระเซิงผมยาวตอนนี้ผมตัดผมเกรียนแบบทหารสะอาดเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ และโดยเฉพาะวิทยากรเราเป็นวิทยากรมืออาชีพ ของกระทรวงสาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่เคยที่เคยเป็นวิทยากร ค่ายบำบัด นะครับท่านมั่นใจฮะและมีครูฝึกในการควบคุม นะครับไม่มีใครหนี อยู่ในนั้นสิบห้าวันก็ต้องสิบห้าวัน นะครับ ยกเว้นมีเหตุจำเป็นพ่อแม่เสียชีวิตอันนี้เราก็จะ ให้กลับไปแล้วก็กลับเข้ามานะครับอันนี้ก็อยากจะฝากว่าพี่น้องอสม ต้องขอชื่นชมประธานเครือข่ายแล้วก็กรรมการทุกท่าน ที่ทำให้ โครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ของตำบลพลายชุมพลเป็นตำบลนำร่อง ในการที่จะสร้างการรับรู้และความเข้าใจที่จะ ให้ความร่วมมือกับทางราชการ นะครับช่วยกัน เพราะตอนนี้ไอ้พวกที่ติดยาเสพติดมัน ถึงกันหมดแล้ว ว่า ตอนนี้มันหนีหนีไปตำบลบ้านป่าก็เจอ นะฮะหนีไปตำบลไหนก็เจอ นะครับแต่เราก็จะบอกนะว่าเฮ้ยเข้ามาอยู่ในค่ายนะฮะเพราะบางคนเนี่ย นะครับมี แบ็คลิสต์ นะที่โรงพยาบาลเขา รายงานผมมาเนี่ยเข้าไม่ครบคอร์ส นะฮะไม่ครบหลักสูตรถ้าลบหลักสูตรนี่หกเดือนนะครับใช่ไหมฮะประมาณหกเดือนนะเห็นท่านหมอหน่องว่า เพราะว่ามันต้องไปรายงานครั้งที่หนึ่ง step ที่หนึ่ง step ที่สอง step ที่สามที่สี่ นะครับเพราะฉะนั้นไม่ครบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ครบเนี่ย เราก็จะบอกว่าถ้าเจอถ้าไม่เข้าก็จะส่งดำเนินคดี นะครับก็เอาไม้บวงกับไม้แข็ง นะครับ ถ้าไม่ไปเข้าค่ายไม่ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะครับเราก็ให้ตำรวจส่ง นะครับ ดำเนินคดีก็มีสองทางก็ฝากท่านไม่ต้องถ้าบอกว่ากลัวท่านจะ หนักใจ ว่ามีผลกระทบกับตัวท่านท่านบอกเลยว่า ได้รับ แจ้งเบาะแสมาจากปปส ศูนย์ ดำรงธรรมจังหวัดดำรงธรรมอำเภอมีนายอำเภอมีผู้ว่า หรือ นะครับเอาสองเนี่ยปปสกับ ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย นะฮะ ถ้าท่านไม่ไว้ใจตำรวจท่านแจ้งฝ่ายความมั่นคง นะครับผมมีท่านปลัดอลัน นะฮะผมให้นโยบายไปแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝาก นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะครับที่กรุณามาเป็น วิทยากร ผู้จัดกระบวนการให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็ขอขอบคุณ ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ต้องขอ ชื่นชมพี่น้องอสมทุกท่านก็ใช้โอกาสตรงนี้เก็บเกี่ยว อาวุธติดอาวุธทางปัญญานะครับซึ่งวิทยากร แต่ละท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความรอบรู้เชี่ยวชาญ ที่จะสามารถสื่อสารนะครับให้ท่านเข้าใจ นะครับแล้วก็ไปนำไปปฏิบัติให้บังเกิดผลสัมฤทธิ์ นะครับในพื้นที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพผมมั่นใจ และก็ขอให้การฝึกอบรมวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ทุกประการ นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิด นะครับ การอบรมพัฒนาความรู้ กับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดแก่แกนนำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุข ภายใต้โครงการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดตำบลพลายชุมพลสานฝันเพื่อวันใหม่ณบัดนี้ครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะคะในโอกาสต่อไปนะคะเราจะมีการเก็บภาพร่วมกันนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านทีมงานผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะท่านวิทยากรแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องที่ท้องถิ่นนะคะ
สู้ๆเนาะทำได้เนาะ ในอำเภอสองให้ทำได้เนาะ ได้เนาะ เดี๋ยวเอาเบอร์พอรันไป
ร่วมถ่ายภาพร่วมกันนะคะขอกราบเรียนเชิญ
ไม่ต้องบอก บอกว่าไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บภาพสองภาพนะคะภาพแรกเป็นท่าน
เนาะ ทำได้ไหมได้เนาะ
ท่านประธานนะคะท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็เครือข่ายของ
ได้
ทีมยาเสพติด